มาเปิดไทม์ไลน์นะคะหลังการเลือกตั้ง 14 พฤษภาคม 2566 ค่ะ ซึ่งกกต.ก็มีการรับรองผลนะคะภายใน 60 วัน คาดโหวตนายกรัฐมนตรีคนที่ 30 จัดตั้งรัฐบาลภายในสิงหาคมนี้ หลังจากที่มีการเลือกตั้งไปสสไปนะคะเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 และคณะกรรมการการเลือกตั้งได้มีการรายงานผลการเลือกตั้งปี 2566 อย่างไม่เป็นทางการพรรคก้าวไกลมีคะแนนนำทั้งแบบแบ่งเขตและปาร์ตี้ลิสต์โดยภายในวันที่ 33 กรกฎาคม 2566 นะคะทางกกต.จะมีการประกาศผลการเลือกตั้งสสครบ 500 คนก่อนสิ้นเดือนกรกฎาคม 2566 ก็จะมีการเปิดสมัยประชุมสภาผู้แทนราษฎรโหวตเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎร
จากนั้นครับปลายเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคมนี้นะครับก็จะมีการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีคนใหม่และต้นเดือนสิงหาคมครับมีการจัดตั้งรัฐบาลทูลเกล้าทูลกระหม่อมรายชื่อของคณะรัฐมนตรีดังนั้นครับอีก3เดือนเราถึงจะได้รัฐบาลใหม่อย่างเป็นทางการนะครับโดยระหว่างนี้รัฐบาลชุดปัจจุบันซึ่งมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีก็ยังคงรักษาการต่อไปจนกว่าจะมีรัฐบาลใหม่ครับ